โพชังโคสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเร สมาธุเปกขโพชังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทัคคาตา ภาวิตาพหุลีกตา สังวตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกสมิงสมเยนาโท โมคคัลลานันจะกัสปัง คิลาเนทุกขิเตทิสวา โพชังเคสัตตะเทสยีเตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจิงสุตังคเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปีเคลัญเยนาภิปีลิโต จุนทัตเทเรนะตัญเยวะพะนาเปตวานสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุธาสิทานโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปะยีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปีมเหสินัง มัคคาหะตะอิเลสาวะปตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา โพชฌงค์เจ็ดประการเหล่านี้คือ สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์อันพระมุนีเจ้า ผู้เห็นธรรมทั้งสิ้นตรัสไว้ชอบแล้วอันบุคคลมาเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะ ซึ่งเป็นไข้ถึงทุกขเวทนาแล้ว ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการ ท่านทั้งสองก็เพลิดเพลินพระภาสิทธิ์หายจากโรคในขณะนั้น ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ครั้งหนึ่ง แม้พระธรรมราชา อันความประชวรเบียดเบียนแล้ว รับสั่งให้พระจุนทัตเถระ แสดงโพชฌงค์นั้นโดยเคารพ ก็ทรงบันเทิงพระหฤทัย หายจากความประชวรไปโดยฐานะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ก็อาพาธทั้งหลายนั้น ของพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสาม หายแล้วไม่กลับเป็นอีก ดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้ว ถึงความไม่เกิดขึ้นอีกเป็นธรรมดา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ